วันนี้จูนจะมาทำคลิปพูดตามมินนะคะทุกคน
เขาว่ารักมินที่สุดในโลกเลย
เขาว่ารักมินที่สุดในโลกเลย สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style นะคะทุกคน ก็คือว่าวันนี้นะคะ จูนมีแผนมาแกล้งไอ้มินอีกแล้ว ต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าช่วงนี้นะคะ จูนแกล้งมันบ่อยมาก วันนี้จูนจะมาทำคลิปพูดตามมินนะคะ ทุกคนคือแบบเอากล้องไปตั้งหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คือมันพูดอะไรจะพูดตามมันหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จริงๆมันกวนส้นตีนนะเอาจริง ๆ คือมันแบบว่าน่าโมโหนะน่าหงุดหงิดนะก็คือแบบว่าถ้าตัวเองอ่ะโดนพูดตามหรือแบบใครมากวนแบบพูดตามเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้นะว่าไอ้มินจะแบบหงุดหงิดแค่ไหนนะคะ ทุกคนก็คือแบบไปเลื่อนคอมเมนต์ดูแล้วแบบน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่จูนลองทำคลิปพูดตามพี่มินหน่อยโอเควันนี้พี่จัดให้นะเดี๋ยวก็คือแบบว่าเรียวๆเลยนะคือให้มันเห็นไปเลยนะว่าแบบเอากล้องไปตั้งแต่แบบเราก็พูดตามมันไปไม่ว่ามันจะพูดอะไรจูนจะพูดตามมันนะคะ ทุกคนก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จูนด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคน
เฮ้ยเธอกวนเขาเนี่ย
เฮ้ยเธอกวนเขาเนี่ย
เขาจะทำไอ้นี่เขาดูอยู่ว่าทำไมมันไม่ชัดเนี่ย
เขาจะทำไอ้นี่เขาดูอยู่ว่าทำไมมันไม่ชัดเนี่ย
สาระนะเนี่ย
สาระนะเนี่ย
สาระเลว
สาระเลว
จูน
จูน
จีบให้
จีบให้
ไม่เล่น
ไม่เล่น
โอ้ย
เฮ้ย
จูนบอกไม่เล่น
จูนบอกไม่เล่นมันน่ารำคาญ
มันน่ารำคา ญ เฮ้ยดูจริงจังนะเนี่ย
เฮ้ยดูจริงจังนะเนี่ย
ไอ้จูน
ไอ้จูน
ไม่เล่นเนี่ยดูอยู่
เฮ้ยไม่เล่นเนี่ยดูอยู่
ดูไม่รู้เรื่องแล้ว
อุ้ยดูไม่รู้เรื่องแล้ว
ตะกร้อไปไหนว่ามาครอบปากหน่อย
แต่ก็ไปไหนวะมาครอบปากหน่อย
ไม่ โอ้ย
โอ้ย
จอน
จน
มันน่ารำคาญ
มันน่ารำคาญเนี่ย
มันน่ารำคาญเดี๋ยวไป
โอ้ย
ไกลเลย
มันน่ารำคาญอย่าไปไกลๆเลย โอ้ย ไป
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ส้นตีน
ส้นตีน
เธอสิส้นตีน
เธอสิส้นตีน
เธอแหละส้นตีนอ่ะ
เธอนั่นแหละส้นตีนนะ
โอ้ยไม่เล่นแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เล่นแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
จะทำอะไรก็ทำแล้วแต่
จะทำอะไรก็ทำแล้วแต่น่ารำคาญ
น่ารำคาญ เรื่องของมึง
เรื่องของมึง
พูดไม่พอ
พูดไม่พอ
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่เล่นแล้
ไม่เล่นแล้ว
ว อยากได้เมียใหม่
อยากได้เมียใหม่
พ่อมึงสิ
พ่อมึงสิ
จอน
โจร
อยากได้เมียใหม่ได้ยังไง
อยากได้เมียใหม่ได้ยังไง
ห้ามพูด
ห้ามพูด
เลิกกันเถอะ
เธอ
แค่นี้
แค่นี้
เลิกแล้ว
แล้ว
ควาย
ควาย
เลิกแล้ว เลิกกันเถอะแล้วนะ
แล้วนะ
โอ๊ยไม่เล่นแล้วรำคาญ
โอ๊ยไม่เล่นแล้วรำคาญ
โทรศัพท์ไปไหน
โทรศัพท์ไปไหน
โ
โจร
อ๊ย
เฮ้ย
จะเล่นใช่ไหม
จะเล่นใช่ไหม
ทำไมมินสวยจังเลย
ทำไมมินสวยจังเลย
ให้มันเหมือนดิ
ให้มันเหมือนดิ
เขาว่ารักมินที่สุดในโลกเลย
เขาว่ารักมินที่สุดในโลกเลย
แสดงว่า
แสดงว่า
เขาว่าอยากให้เงินมินหมดบัญชีเลย
เขาไม่อยากให้เงินมินหมดบัญชี
อะไรนะ
อะไรนะ
เขาอยากให้เงินมินหมดบัญชีเลย
เขาอยาก เงินมินหมดบัญชีเลย มา
หยิบโทรศัพท์
หยิบโทรศัพท์
เข้าแอปธนาคารโอนเงินมา
เข้าแอปธนาคารโอนเงินมา
อะไร
อะไรเนี่ย อะไรอะ
เออเย่
เอ้ย
รำคาญเนี่ย
รำคาญเนี่ย
ทำคลิปอะไรเนี่ย
ทำคลิปอะไรเนี่ย
มันน่ารำคาญ
มันน่ารำคาญ
รำคาญไหม
รำคาญไหม
รำคาญ งั้นก็เลิกทำ
รำคาญ งั้นก็เลิกทำ
โอ้ย
พอยัง พอเหอะ พอเหอะ จูน
โอ้ยแม่งเอ้ย
อุ้ยแม่งเอ้ย
กูปิด
กูปิด
มึงไม่ปิดกูปิด
มึงไม่ปิดกูปิดเอง
พอสักที
พอสักที เฮ้ย เฮ้ย
นอน
จู น
เฮ้ยมันน่ารำคาญเนี่ย
อุ้ยมันน่ารำคาญเนี่ย
เขาไม่พูดเธอก็ไม่ต้องมาพูด
เขาไม่พูดเธอก็ไม่ต้องมาพูด โอ้งอน <laughs> งอนจริงไงไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก <laughs> โอ้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> โอเคนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จูนด้วยนะคะทุกคน ดื้อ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 เศร้าไงเพลงเศร้าดื้อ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  ดื้อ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  เฮ้ย <laughs> โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว